อ่าเดี๋ยวสนุกกันต่อเลยนะคะ อ่ะเพลงนี้ น่าจะรู้จักกันดีนะคะ แน่นอกนั่นเองนะคะ สิทธิผู้ชายสมัยเนี้ย อยู่ไหนก็ไม่ทราบ ไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิดก็เสร็จผู้หญิงเขารับค่ะ
ผู้หญิงเปิดเผยเนี่ยนะ
ดูเด็
ใครๆก็พูดว่าดูดิผู้ชายลองเปิดมันเสร็จที่โดนแพ้ ที่ขยับฉันก็ ที่กระทบใจก็
น่าเฉือน
ทำไมที่ไรอะไร โอ้ ที่ขยับฉันก็ ที่กระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไรอะไรก็
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดออกอ้ออ้อ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมา มันแน่นอก ก็ยกออก แบกเอาไว้นานไปใจตลอด มันแน่นอก ก็ยกออก เรื่องใหญ่อย่างนี้ฟังยังไงก็ยังจะชอบ เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่พร้อมนะ honey ฉันเอาทิ้งเลย baby
น้องค่อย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 เปิดนิดนึงพอดีกูแม่
คือข้างล่างนี้ยังเต้นได้นะคะ
เปลือกน้ำใจเธอมากไปไหน
เห็นหมดเห็นหมดเห็นหมดเห็นที่ไรมันก็อู้
หลับตาก็ยังจะโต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  ที่ขยับฉันก็ ที่กระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไร โอ้ ที่ขยับฉันก็ ที่กระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไรอะไรก็
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดออกอ้ออ้อ ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมา มันแน่นอก ก็ยกออก แบกเอาไว้นานไปใจตลอด มันแน่นอก ก็ยกออก เรื่องใหญ่อย่างนี้ฟังยังไงก็ยังจะชอบ เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ฟังนะ honey ฉันเอาทิ้งเลย Baby เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey เช็ดเราทิ้งเลย baby เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey เช็ดเราทิ้งเลย baby ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจเธอยังไม่เปิดออก ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมันแน่นอก ก็ยกออก อย่าแบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจมันท้อ มันแน่นอก ก็ยกออก อย่าแบกอย่างเงี้ยฟังยังไงก็ยิ่งมันชอบก็ยิ่งมันชอบก็ยิ่งมันชอบ เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey ฉันเราทิ้งเลย baby โอ้โห ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เล่นเอาลมจับกันเลยทีเดียวนะคะ เจอแบบว่าดาวรุ่งขึ้นมาเต้น นี่ข้างล่างยังไม่หมดแรงเลยเหรอทำจริง พี่นี่เข่าจะกรอบอยู่แล้วเนี่ย ยืน ฮะ ยังเล่นไม่หมดอีกแล้ว อยากเต้นอีก
เมื่อกี้น่าจะบอกให้เร็ว
พี่นี่เข่าจะเสื่อมเข่าจะกรอบ ไม่มีแรงแล้ว
เมื่อกี้น่าจะแหมเมื่อกี้น่าจะบอกให้เร็วกว่านี้นิดนึงพี่จะได้ลงไปนั่งแทนเลยแล้ว
ไม่ใช่ละ เอออ่ะค่ะ ก็เล่นกันไปเยอะแล้วนะคะ จะบอกว่าตั้งแต่มาถึงหนองคายนี่ยังไม่ได้ยินเสียงทุกๆคนเลยนะคะ
เออนั่นสิ
ไม่รู้ว่าคนหนองคายนี่พกเสียงกันมาหรือเปล่าคะ
นั่นสิ
อ่ะ ไหนขอเสียงคนจังหวัดหนองคายหน่อยได้ไหมคะ
ใครไหนคะ อ่า
เออ แปลว่ายังมีนะ
เขาพกเสียงค่ะ
อืม ก็มีนกหวีดว่าเก็บไว้ที่บ้านเขาตู้เซฟอยู่
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราร้องเพลงคนอื่นไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะงงว่าเอาวันนี้neko jump มาร้องเพลงนี่ ไม่เห็นมีเพลงตัวเองเลย
เดี๋ยวก็เป็นเกอร์ลี่เบอร์รี่ เดี๋ยวก็เป็นพี่ใบเตย หรือว่าจะเป็นโฟร์มดดี
เออ อ่ะ เราก็มีเพลงใหม่เหมือนกันนะ ในตรงนี้มีใครแบบเป็นแฟนๆคามิกาเซ่บ้างไหมคะ เออ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่